เราเล่นเกมเนี่ยก็คือพอเราตั้งปุ่มที่เราถนัดแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมา เรียนรู้วิธี
อ่าฮะ
การเก็บของ <coughs> เก็บของยังไงเก็บของยังไงอันนี้หนูเปิดใจโลตลอดเวลาแล้วเดี๋ยวทุกคนเห็นไหม เนี่ยหนูเวลาหนูเอาไว้ใกล้ปุ่มยิงด้วยเนี่ยหนูจะลุกนั่งลุกนั่งนะคะเราก็คือแบบเราไม่ต้องเก่งก็ได้นะคะแต่เราแค่รู้ว่ามันต้องเล่นอย่างนี้นะ <coughs> แค่แบบพอรู้ก็พอนะคะ มันจะได้คล่องขึ้นนะคะเวลาเราทำนู่นทำนี่แบบอย่างเวลากระโดดอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็กระโดดเก็บปืนนะคะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนอนแบบยิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ลองดูนะคะเดี๋ยวดูลองดูวิธีเก็บของนะหนูอย่างหนูเก็บของอะ ไม่มีของให้เก็บ <coughs> ตอนนี้ หมดแล้วนะคะอันนี้วงจะบีบแหละ <coughs> อ่ะเปลี่ยนปืนนะนี่นะบางคนเก็บของไงก็ต้องรูดของเลยนะคะไม่ต้องรอให้มันแบบตั้งอัตโนมัติอย่างเงี้ยเราเก็บของแล้วก็รูดของไปเลยนะคะ อ่ะเวลาเราเก็บปืนนะคะทุกคนเราก็พยายามนี่ เก็บให้ไวนะคะแล้วก็
ไม่น่ามี
เก็บให้ไว
เบอร์หนึ่งฟาร์มอยู่
เรากดเอาเลยนะกดเอาเลยไม่ต้องรอมันกดอัตโนมัตินะคะไอปุ่มอัตโนมัตินี่เราก็สามารถตั้งได้เลยนะคะสำหรับคนเล่นใหม่ๆโอ้กดไม่ทันนะคะหยิบปืนไม่ทันโลกก็มีนะคะพอเข้ามาปุ๊บอุ๊ยเล่นปืนอะไรดีบางคนคิดไม่ออกไม่รู้จะเล่นปืนอะไรดีไปดู
I got supplies.
pro player นะคะไปดูอะไรแต่ส่วนใหญ่นะคะถ้าใครจะเล่นแบบน้องพิงค์นะคะน้องพิงค์อ่ะจะเล่นปืนเนี่ย <coughs> น้องพิงค์จะใช้ M4 เนี่ยสามารถยิงระยะไกลได้นะคะแล้วก็นิ่งนะคะ pro player <coughs> ส่วนใหญ่ก็เลยชอบใช้ M4 นะคะสำหรับใครที่แบบว่ายิงระยะไกลชอบยิงระยะไกลก็ใช้ M4 ไปนะคะมันสามารถเก็บปืนได้ทั้งหมด2ปืนเนาะนี่ด้านล่างนี้ ส่วนปืนที่เรา <coughs> หรือว่าเราจะถือแบบปืนชาร์จ1ปืนแล้วก็ปืนแบบยิงระยะไกล1ปืนอ่ะอย่างน้องพิงค์นะน้องพิงค์จะเล่น M7 เนี่ยเอาไว้ชาร์จนะคะเอาไว้ชาร์จยิงระยะใกล้นะคะนี่ <coughs> ปืนมาแล้วหาM4 ไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ใช้เป็นระยะไกลได้ จริงๆแล้วอ่ะ M7 ก็ยิงระยะไกลได้นะคะ
มันเป็นบั๊กอะ
แต่มัน
ที่ยังไง
จะใส่มันจะแบบโอ้ใส่ เนี่ยยิงให้ดูนะ มันจะดีดขึ้นนะคะมันดีดเยอะไปหน่อยเนี่ย <laughs> คือเราต้องกดพยายามกดลงล่างแน่
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวหนูให้ยิงให้ดูยิงหินนะ
ที่เป็นโปร
เราพยายามกดหน้าจอลงอันนี้คือใจลงไงทุกคนกดหน้าจอลงค่ะ แล้วมันจะทำให้แบบว่ามันจะนิ่งขึ้นแล้วมันก็จะยิงได้ง่ายขึ้นด้วย กดให้ไวนะคะข้างหน้ามีคนนะเดี๋ยวดู ปั๊บ
Watch out!
ใช่เลยนะคะ
ไม่มีมาสาม
หลายทางด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูก่อน ว่าน้องมองไม่เห็นนะคะ น็อกหนึ่งนะคะ
เพื่อน ผมไม่น่าทันอ่ะไม่ทันอยู่ ไม่ทันนะเพื่อน
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บ อยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้เรารู้สึกว่าเขาจะยิงอยู่ฝั่งนู้น เรียบร้อยนะคะ นี้เรายิงไปแล้ว ซูมไปที่เขาเลย กินยาน้ำหน่อย <laughs> ก็คือแทบไม่ได้เล่นเลยเสียงแปลกๆนะพิงไม่สบายปะ <coughs> อ๋อหายจากโควิดมาเองพี่ <coughs> ก็เลยแบบไออยู่เลยค่ะ <coughs> ประมาณนั้น อ่ะแล้วก็เวลายิงคนนะคะก็ไม่ต้องไปกลัวคนนะทุกคนแบบ คือแบบ <coughs> บางคนก็กลัวแบบโลกไปหมดเลยนะแต่ว่าเราจะฝึกฝนด้วยกันเนาะถ้าสมมุติเราแบบโลกนะเราก็จะต้องไปฝึกเล่นคนเดียวก่อนไปฝึกเล่นคนเดียวไปฝึกยิงไปฝึกแบบจับ ปืนจับอะไรให้มันคล่องมือนะคะใช้ scope ใช้อะไรอย่างน้องพิงค์เนี่ยน้องพิงค์ก็ต้องไปหัดมาช่วงหนึ่งนะคะก่อนที่จะมา stream เนี่ยก็แบบโอ้โหหัดหนักมากเลยก็คือ ก็ฝึกให้มันเป็นแบบ <coughs> ทั่วไปอ่ะแบบเล่นแล้วแบบเอ้ยไม่แบบ โง่ๆนะเล่นแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เติมน้ำก่อน กินน้ำนะก่อนที่เราจะ <coughs> แบบเข้าไปชาร์จเข้าไปยิงคนนะคะเราก็ต้องเติมน้ำให้เต็มหลอดนะคะเพื่อเวลามันจะได้รีแบบเลือดไวนะคะ แล้วก็วิ่งไวด้วย <coughs> วิ่งไวขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ อ่ะเราก็ถือปืนส่วนใหญ่เราจะพยายามเล็งไอ้จุดแดงๆเห็นไหมทุกคนใครเล่นใหม่ๆนะคะก็ต้องพยายามเล็งไว้แบบให้โดนตัวให้โดนหัวอะไรอย่างเงี้ยเล็งหัวไว้ก่อนนะคะแรกๆมาหนูเล็งตีนอย่างเดียวเลยนะเดินอย่างเงี้ยมันก็จะมองไม่เห็นศัตรูนะ เพื่อนตึงเหลือเกิน เห็นไหมทุกคนแล้วเรามันก็จะมีแบบแรงนะคะนี่เห็นไหมหนูอยู่แพท2แล้วอย่างเงี้ยคือมันก็จะไต่แรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่เล่นใหม่ๆอ่ะมันก็จะแบบว่ามันจะไม่ได้สุ่มแบบคนที่แบบเก่งมากๆนะคะ <coughs> มันก็จะสุ่ม
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。